ครับ สวัสดีครับ สวัสดีนะครับผม FC ทุกท่านนะครับ มาดูอ้อยงามๆนะครับผม ของแปลงนี้นะครับผม แปลงที่ใช้ปุ๋ยอินทรีย์เคมีนพเก้าตรา KKL นะครับ อ้อยจะลำสวยนะครับลำสวยแล้วก็ ขึ้นต้นขึ้นลำดีนะครับ แล้วก็ใบเขียวทนเขียวนาน สังเกตนะครับ ใบจะใหญ่นะครับ ใบจะใหญ่แล้วใบตั้งใบชูนะครับ แล้วใบช่วงล่างนี่แทบจะใบแห้งเนี่ยนะครับ ปกติอ้อยที่ใส่ปุ๋ยเคมีทั่วไปเนี่ยกาบใบแห้งจะเยอะนะครับ แต่ของเรา ยังคงความเขียวนะครับ คงความเขียวใบเขียวเนี่ยเยอะนะครับ เพราะว่าหนึ่งถ้าใบสภาพเขียวใบไม่แห้งแบบนี้ นะครับ จะทำให้ต้นอ้อยนะดึงธาตุสารอาหารเข้าไปบำรุงต้นได้ดีนะครับเนี่ยนะครับ ดูใบเนี่ยใบใหญ่ใบเขียวมันเงานะครับสำหรับอ้อยที่ใช้ปุ๋ยอินทรีย์เคมีนพเก้าตรา KKL นะครับ สุดยอดเลยนะครับผม เนี่ย แปลงนี้นะครับ โซนเนี้ยที่ใช้ปุ๋ยอินทรีย์เคมีนพเก้าเนี่ยทางฝ่ายไร่ของ โรงงานน้ำตาลก็เข้ามาดูแล้วนะครับผม ก็เห็นสอบถามเจ้าของแปลงอยู่ว่าใส่ปุ๋ยไปนานหรือยังนะครับเจ้าของแปลงเล่าให้ฟังนะครับ บอกว่าใส่ไปได้จะ4 เดือนแล้วว่า ทางฝ่ายไร่อ้อยตกใจเลยทางฝ่ายไร่นะครับของโรงงานนะครับ ตกใจว่าทำไมเขียวนานจังนะครับ หาซื้อได้ที่ไหนสอบถามทางเจ้าของแปลงอยู่นะครับผม เพราะว่าไม่ค่อยเห็นโฆษณานะครับ ก็เห็นว่าประสานงานกันนะครับ เตรียม จะมีแผนนะครับ จัดปุ๋ย เข้าจำหน่ายให้กับกลุ่มเกษตรกรของ สมาชิกไร่อ้อยนะครับสำหรับปุ๋ยอินทรีย์เคมีนพเก้าตรา KKL นะครับ ตอนนี้ที่สกตสกลนครก็มีลงจำหน่ายแล้วนะครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรสนใจนะครับ เขตสกตที่สกลนครนะครับ ก็สามารถเข้าไป เป็นสมาชิกนะครับ ใช้บัตรรูดได้นะครับผมซื้อที่สกตสกลนครได้นะครับ โอเคครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ